สวัสดีครับผมก็คือผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกในช่วงเย็นนะครับพอดีเพิ่งบริการลูกค้าเสร็จนะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อนะครับของตัววาเลนซ่าเป็นล้อสเปคห้ารูร้อยขอบสิบแปด นะครับล้อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ลูกค้านิยมนำไปใส่กับรถนะครับพวกแนว วี ไอ พี ทั้งหลายแหละนะครับเอาติดก็จากว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทรงมันก็ค่อนข้างจะดูเรียบหรูดีนะนะครับเป็นน้องๆแคมรี่ นะครับล้อตัวนี้เป็นห้ารูร้อยนะครับผม turn มานะครับล้อขอบสิบแปดเป็นหนึ่งตัวที่ใส่ได้นะครับกับรถตระกูลห้ารูร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างแปดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะล้อตัวนี้เป็นล้องานบ้านเรานะครับงาน ที เอ เอ็ม นะครับงานตามนะนะครับเวลาลูกค้าไปซื้อล้อแฟชั่นถ้าเห็นข้างหลังล้อตีตา ที เอ เอ็ม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เป็นงานบ้านเรา นะครับงานตามนะครับหรือชื่อเต็มก็ไทยอัลลอย นะครับล้อตัวนี้นะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงผม turn มากับลูกค้าที่มาเปลี่ยนกลับมาใช้ล้อเดิม นะครับก็เลยถอดออกมานะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ